สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานฝ้าไม้ระแนงที่หลังคากันสาดก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการตัดซีไลน์เพื่อที่จะทำการขึ้นโครงข้าวเมนหลัก โครงข้าวเมนหลักความห่างก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 ไม่ควรที่จะเกิน 50 เซนแล้วก็ตามด้วยโครงข้าวเมนซอย โครงข้าวเมนซอยความห่างก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 ไม่ควรที่จะเกิน 40 เซนอย่าลืมนะครับว่าโครงข้าวยิ่งถี่เท่าไหร่ ความแข็งแรงก็จะยิ่งมากเท่านั้นนะครับ เมื่อขึ้นโครงข้าวซีไลน์เสร็จทีนี้เราก็จะนำแผ่นฝ้าไม้ระแนงมาทำการติดตั้ง แผ่นฝ้าไม้ระแนงที่ใช้ก็จะเป็นไม้สังเคราะห์ซีเมนต์ไฟเบอร์ ขนาด 3 นิ้วความยาวอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร เราก็นำมาทำการตัดนะครับ ความยาวที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณ 90 เซนแล้วก็วัดหาตำแหน่งที่จะทำการเจาะขวานในตำแหน่งที่จะทำการยิงสกรูยึดเข้ากับโครงซีไลน์ เมื่อตัดเสร็จเราก็จะนำแผ่นฝ้าไม้ระแนงขึ้นมาทำการติดตั้ง การยิงสกรูก็จะใช้สกรูเกลียวหัวแฉกขนาด 1 นิ้ว ในการยิงยึดแผ่นฝ้าไม้ระแนงเข้ากับโครงซีไลน์การยิงเราก็จะต้องยิงให้หัวสกรูจมลงไปในเนื้อไม้ หลังจากนั้นก็จะทำการโป๊ปิดอีกทีหนึ่งนะครับ